พามาดูรถอะไรพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยว หาบนลงไปก่อน เดินไปไหนน้อเขายังสิไปได้ นี่หมดเลย ต้องหาทางไปก่อนขั้นแรก จะข้าวออมไปฟังผมไหมพี่น้องไปได้บ่คือไปได้ คือที่ไปได้คือที่เหนียวแท้ XCMG นะ ไปฝั่งไหนดีเรา อันนี้เครื่องปั้นนั่นเครื่องปั้นน้ำ ให้ดูด้วยหน่อยลูกพี่ เจาะวางท่อประปาเด้อ ไอ้พวกนี้เจาะวางสายเคเบิลก็ได้เด้อ ชึบโอ้แน่นอนเห็นลูกพี่ ไม่ต้องใส่คนเลยไม่ต้องใช้คนเลยเด้อ ป้อนยัดกระสุนด้วยตัวเองเลย เดี๋ยวค่อยหาที่เข้าก่อนเข้าจะไปฝั่งโน้นนะจะไปไงถึงไปได้ อยากไปเบิ้งฟังหุ่นไหมพี่น้องนะไปเบิ้งไอ้ไปเบิ้งมันเสียเวลามันเสียบนะ นะ ทำไมทำ มีน้ำหล่อเลี้ยงด้วยเด้อฮะ เหมือนเจาะบาดาลเนี่ยมันเจาะลายนอน XZ 320E เป็นยี่ห้อป่ะจะมายี่ห้อของ XCMG นะ สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ยังอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะวันนี้พามาทัวร์กับรถเจาะ เริ่มเจาะยัง เอ๊ะมีคนขับด้วยดิคนขับนั่งอยู่นี่ อันนี้มันเจาะลายตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้นะหรือมันเจาะได้แต่ลายนอนบ่ ป้อนกำลังป้อนกระสุน เดี๋ยวเรามาดูวิธีป้อนกระสุนกัน ป้อนกระสุนนี่ มีน้ำหล่อเลี้ยงเลยเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ระบบไฮดรอลิกเลย นี่ควบคุม มีหน้าจอด้วย หน้าจอควบคุม ขออนุญาตเขาแล้วเด้อไม่ใช่ไม่ขอเด้อ มีตัวเล็กอยู่ด้วยนะ แมคโครเล็ก ตัวดึงไว้ ถามลูกพี่ก็ได้ว่ามันเจาะไม่เข้ามันเจาะไม่เข้าต้องเอามาดึงสเปรย์รัดไว้ โอ้ ต้องทำยังไงก่อนต้องหมุนด้วยบ่พี่ ยังไงลูกพี่มันบ่เข้าบ่ขึ้นอะไร บ่ตรงบ่ ทำไมแล้ว ไม่ตรงบ่ลูกพี่ ออกอีกแล้ว น้ำเลี้ยงตลอดเลยน้อง ถอดไม่บ่พี่ไม่อะไร เปลี่ยนลูกกระสุนใหม่บ่ เปลี่ยนลูกพี่เห็นว่าเข่าเตี๋ย มันว่าเข่าบ่ เปลี่ยนอันใหม่ ต้องลองก่อนเตี๋ย ถอดก่อนบ่ ถอยก่อนเตี๋ย พี่แกถอยมาก่อนนะ เอ๊ะ โอเคเก็บมานี่ แกเก็บ มันทะลุเลยเตี๋ยลูกพี่ มันได้ละเตี๋ย มันได้ละเตี๋ย น้ำมันไม่ออกว่ะ น้ำมันไม่แรงหัวเจาะไม่ไปว่ะลูกพี่ เอาไงลูกพี่ เอาเลย ถอดก่อนหรือว่ายังไง ถอดก่อนบ่ ทีมงานสมคิดนะ รับเจาะ ว่างไอ้ ว่างท่อน้ำแบบนี้ก็ได้ว่างสายเคเบิลก็ได้ วางสายไฟก็ได้เด้อเจาะข้ามถนน แต่นี่เป็นอันนี้เป็นเจาะข้ามสะพานสะพานเลยคุณ ถอดมาดูพี่ นี่แกมาทำอะไรเปลี่ยนเสียมบ่เปลี่ยนเสียมใหม่ เปลี่ยนเสียมใหม่เตะ เนี่ยมาแล้วเด้อ เดี๋ยวรอลุ้นกันลูกพี่แกจะทำอะไร ไปยังไงลูกพี่ เราก็วุ่นวายเลยงัดตะนวนก็จะบอก เราอยากเบิ้งเนาะเขาอยากคู่เนาะ เสียดยังมันนี่ โอ้ก็จะหนักแท้ ดู กะเขาแล้ว เอาไปไหนลูกพี่ เปลี่ยนเสียบไม่ได้ไหน
เปลี่ยนหูไหม
เปลี่ยน
ไปจอดตลอดปุ่มเอง
โอ้โหมันขึ้นเอง
เก็บ ฟังปุ่มถามไปแล้ว
อันนี้เปลี่ยนอันใหม่บ่เปลี่ยนไหน
ทาง
มันห่าง มันห่าง มาดูกันมันเป็นอะไร
ทางไหน ทางนู้นไม่เบิด
อันไหนมันห่าง มันเป็นยังก่อน มันห่างเป็นวิเตนี่ก็ได้ เปลี่ยนทานหมด
ไม่ครับให้ย้อนอ่ะ เรื่อง แบบจริงวะ
โอ้ต้องใส่ท่านเดี๋ยวท่านที่ใส่มัน
กินก็ตาม
โอ้มันใส่ถ่านนี่พี่น้อง ใส่ถ่านน้ำทางเดี๋ยว เปลี่ยนถ่านหมด มันมีกล่องที่จะมาได้ใส่ถ่าน ใส่กล่องมันจะรูดนิ้วปลายนิ้วเขาจะใส่ โอ้มันใส่โยงกับตัวหุ่น รู้ทำไมต้องใส่ถ่านนะ กำลังถามอยู่กำลังสอยพี่น้อง ทิ้งไปเลย
อย่าไปครับน้อง คุยกับจ่าด้วยก่อนเนาะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยพี่น้องเด้อคนขับหิวข้าวแล้วครับว่าได้เวลาจะโดยแล้ว
เออจ่าด้วย
<laughs> จะโดย <laughs> มันต้องไปควบคุมอย่างทานตัวนี้ โอ้เป็นกล้องเตแม่นบ่ เป็นกล้องหรือเป็นหยังเป็น ก็น่ามาเบิ่งนำแหน่ให้เบิ่งนำแหน่ มันเป็นหยังนี่เป็นไอ้ตัวนำทางมันติ
นำทางนะ
นำทางเขาสั่งให้มันขึ้นไสก็ได้เห็นว่าตัวนี้ เอาคือดีเลยไม่รู้ว่าเขาสั่ง
อัดพูดตัวจับทั้งบน
โอ้ตัวพุ่น
ตัวจับทั้งจับตัวนี้เล็กก็เล็ก
ตัวนี้ประสานงานกับตัวพุ่น
ครับ
สั่งการกัน โอ้เดี๋ยวกันเอามึงไปป้องนี่เด้อกูสิไปป้องนี่วางสันติ
ตัวนี้ยงล่างตัวยงทึ่งตัวนี้ส่องมาได้ตัวนี้เอง
อยู่หันก็มีหน้าจอบังคับอีก
ครับนี่ เอาไปกินใบป่ะ เนาะ
ซึ่งนี่มีหัวเพชรหัวหยังคือกันบ่นี่ติด
มีหัวเพชรมี กดแล้วนะ
เพิ่นนี่กินด้านข้างแม่นบ่
เกิดหน่อยนึง ตัดละ
ตัดติ ตัดเสื้อไหมติ
ตัดตันไฟไปเล็กดีบ่ เกียร์ที่มันไม่เกียร์ ไม่รักแล้วนะ
บ่รู้คุยกับวางได้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนหัวใหม่ติ มันมีหัวอีกหัวหนึ่ง โอ้
ไว้กันแล้วต้อง นี่ตัดมาเป็นนั่น ฮะ
ตัวที่ว่าไม่กลัวติ
ไปยากเจอเห็น
โยมเจอหินไปยาก ในคลิปหน้าชมกันต่อเลยพี่น้องเด้อ ไอ้เบิ้งบ่ได้คักปานใดว่าหั่น เดี๋ยวให้เพิ่นเปลี่ยนใบเปลี่ยนนี่ก่อน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ